สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยผมยืนอยู่บริเวณห้างพาต้าปิ่นเกล้านะ ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันว่าพาต้าปิ่นเกล้าปัจจุบันนี้เป็นยังไงเนาะซึ่งผมมาเห็นแล้วผมรู้สึกตกใจมาก แต่ในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เนาะแต่ไม่แน่ใจว่าจะปรับปรุงจริงหรืออะไรยังไง นะครับ คือวันนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่ได้ขึ้นไปดู สวนสัตว์ข้างบนเนาะแต่อยากจะมาถ่ายตำนานที่ยังมีลมหายใจให้พี่ๆทุกคนได้ดูกัน นะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่บริเวณหน้าห้างนะทุกคน คือเขาปิดหมดเลยอะทุกคนเห็นไหมชั้นใต้ดินเนี่ยไม่ให้ลง เดี๋ยวไปดูกันด้านในว่าจะเป็นยังไง ซึ่งสวนสัตว์พาต้านะครับ ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นห้างที่แบบ อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานมากๆนะครับ40 กว่าปีเลยนะทุกคน ของตระกูลเขาเรียกว่าตระกูลเสริมสิริมงคลนะครับ ซึ่งห้างเนี่ยก็จะตั้งแต่ เปิดใช้บริการตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมปี 2525 นะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูทุกคนว่าจะเป็นยังไง ซึ่งด้านบนสุดเนี่ยก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรสวนสัตว์ นะครับ ก็คือเป็นสวนสัตว์พาต้าดังมาก นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมตอนแรกอะผมเดินเข้าไปอยู่ทุกคน ผมตกใจมาก นี่ เกิดอะไรขึ้นทุกคน ผมตกใจมาก ประมาณสัก2 ปี 3 ปีที่ผมมาเดินเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะมีร้านขายเต็มไปหมดเลยทุกคน เต็มไปหมดเลยนะ แต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่ร้านนี้ร้านเดียว เป็นร้านกาแฟ เฮ้ย นี่คือตำนานเลยนะ บอก โอ้ นี่ไง ขออภัยในความไม่สะดวก พื้นที่อยู่ในระหว่าง รอการปรับปรุง ทางเข้านี้ใช้สำหรับลูกค้าสวนสัตว์พาต้าเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นตารางของสวนสัตว์พาต้านะครับ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะครับ กรุณาขึ้นชั้น 7 ใช้ลิฟต์แก้วที่ชั้น 1 ผมจะไม่ขึ้นไปเนาะ ผมไม่อยาก จริงๆก็อยากจะไปอัปเดตให้พี่ทุกคนดูนะ แต่ผม เห็นน้องนั่งอยู่ในกรงอะนะ มันไม่รู้อะ อย่าดราม่ากันนะทุกคน ผมไม่อยากขึ้นไปเนาะ แต่ก็จะมาถ่ายให้พี่ทุกคนได้เห็นว่าปัจจุบันนี้คือสวนสัตว์ พาต้าหรือว่าห้างพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือเขาขาดทุนมาตลอดนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็เลยแบบจะรอการปรับปรุงอะ ตกใจเลยตอนแรกผมก็เลยไปหาข้อมูลมา สำหรับห้างพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งห้างในตำนานนะที่ยืนหยัดสู้แบบศึกค้าปลีกมาตลอดนะครับ ห้างพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยก็เป็นห้างสรรพสินค้าที่ อยู่ในย่านแบบ ก็มีคู่แข่งเยอะนะ นอกจากแบบมาคู่ๆกันก็จะเป็นตั้งหัวเสงนี่ก็คือเจ๊งไปแล้ว แล้วก็มีเซ็นทรัลแล้วก็ต้องมีพาต้านะ อยู่ในภาพจำของหลายๆคนนะทุกคน ย่านนี้ ดู คือเขาจะมีการ renovate ห้างนี้40 กว่าปีแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับว่าห้างนี้เปิดให้บริการตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2525 นะครับ ถือเป็นห้างแรกๆนะครับ ที่มีแบบครบวงจรทั้งแบบ ห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์แล้วก็รวมถึงสวนสัตว์นะ ในสมัยนั้นน่ะดังมาก ดังมากๆ แล้วก็พี่ๆท่านไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อยากจะคอมเมนต์ ถึงเรื่องราวเก่าๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยเนาะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่นะ อ๋อห้องน้ำปิดปรับปรุงทุกคน เฮ้ย บันไดปิดหมดเลยอะ ตำนานที่ยังมีลมหายใจทุกคน ลิฟต์ที่ให้ขึ้นคือตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ก็มีคนขึ้นไปอยู่นะ โอ้ผมเคยมาเดินแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนตอนนั้นน่ะที่มา เข้า สวนสัตว์ข้างในนะ ห้างนี้นะตั้งแต่จนวันแรกจนถึง ปี 67-68 ก็ร่วม 41-42 ปีแล้วนะครับ ก็ยืนหยัดอยู่คู่ฝั่งธนมานาน ก็เป็นห้างที่แบบ โหย ปัจจุบันนะครับสำหรับห้างพาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยก็อยู่ภายใต้การบริหารของทายาทรุ่นที่2นะที่มารับแบบไม้ต่อนะถ้าเรา ย้อนดูแบบรายได้ 5 ปี ก็พบว่าปี 62 เนี่ยมีรายได้ 124 ล้านกำไรเนี่ย 70,000 กว่าบาทเองทุกคนน่าตกใจมากเลยนะ 70,000 กว่าบาทเอง แล้วก็ปี 2563 เนี่ยมีรายได้ 90 ล้านบาท ขาดทุน 7,400,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ปี 2564 เนี่ยรายได้ 144 ล้านกำไร 61 ล้านมาดีหน่อย นะครับ แล้วก็ปี 65 เนี่ยก็มีรายได้ 51 ล้านบาท ขาดทุน 300,000 กว่าบาท และปี 66 เนี่ยมีรายได้ 29 ล้าน ขาดทุนกว่า 17 ล้าน ปี 66 ที่ผ่านมาทุกคนขาดทุน 17 ล้านบาทอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินมาดูฝั่งนี้ คือห้างพาต้า ห้างในตำนานนะทุกคน อันนี้ก็เป็นทางออกนะ ห้ามเข้าไปเนาะ ก็มีการรื้อละทุกคน เหลือแค่จุดที่ผมยืนอยู่ ฝั่งด้านโน้นก็คือมีการรื้อออกละ เตรียมที่จะรีโนเวทใหม่ละ นี่คือลิฟต์ที่เราจะต้องขึ้นไปสวนสัตว์ด้านบนนะครับ ก็มีบัตรค่าเข้าชมเนี่ย ราคาเด็กก็ 80 บาท ผู้ใหญ่ก็ 120 บาทนะ ชาวต่างชาติเนี่ยราคา 180 บาท ถึง 300 ผู้ใหญ่ 300 เนาะ ตอนที่ผมมาผมก็จ่ายประมาณเท่าไหร่เอง 120 บาท นะครับ ผมก็เอาบัตรเอาอะไรให้พี่เขาดู เขาบอกอ๋อไม่เป็นไรขึ้นไปเลย เขาบอกว่า เพราะว่าผมมี work permit บัตรทำงาน ก็ได้แบบเข้าแบบสบายๆทุกคน โอ้เห็นแล้ว ก็ขอให้พี่ๆเขาแบบปรับปรุงมานะ ไม่อยากให้ปิดอะทุกคน อย่างตั้งหัวเสงเนี่ย ก็น่าจะปิดอย่างถาวรนะ โอ้ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมานะครับพาต้าเนี่ยเป็นห้างที่แทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ จนกระทั่งประมาณต้นปี 66 ก็กลับมาเป็นข่าวแบบเกรี้ยวกราดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังประกาศหาทีมออกแบบนะ ปรับปรุงแบบเขาเรียกว่าปรับธุรกิจการค้านะครับ ภายในแล้วก็ภายนอกนะ โดยเขาก็ระบุว่า จะมีการปรับปรุงเร่งด่วนนะ คือหลักๆเลยก็คือหน้าอาคารเนี่ยก็จะมีการเพิ่มสีสันให้ใหม่ขึ้น นะครับ แต่ก็คงความเป็นเอกลักษณ์โลโก้แบบดั้งเดิมเอาไว้นะ แล้วก็มีการเพิ่มจอ LED ให้มีความเคลื่อนไหว มีการนำเสนอภายในแบบจนตลอดแบบเขาเรียกว่าให้มีความเด่นชัดของตนนะ แล้วก็คำว่าสวนสัตว์พาต้าเนี่ยก็เป็นสวนสัตว์แห่งเดียวในไทยนะ ที่ตั้งอยู่บนอาคารนะทุกคน ตอนนี้ผมเดินเนี่ยกาวติดรองเท้าผมมาดังป๊อปป๊อปป๊อปเลย ว้า ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่ง ชั้นใต้ดินทั้งหมดนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงทั้งในและสาธารณูปโภค เพื่อมองหาคู่ค้าทางธุรกิจด้านซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ food ในพื้นที่รวม 4,000 ตารางเมตรด้านล่างนะครับ ก็จะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไร เปิดหาแบบอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรประมาณนี้นะให้มาเปิดอยู่ด้านล่างเป็นด้านล่างเนาะในอนาคตหลังจากปรับปรุงนะแล้วก็พื้นที่ชั้นหนึ่งทั้งหมดเนี่ย ก็จะมีการรองรับร้านอาหารยอดนิยมกว่า 70% ของพื้นที่นะครับก็จะมีเอาง่ายคือมีศูนย์อาหาร ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวก็มารอดูนะครับว่า เสร็จเนี่ยข้อมูลยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเสร็จปีไหนแต่ข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีการปรับปรุงแล้วก็จะรีโนเวทครั้งใหญ่เลยนะเพื่อไม่อยากให้ลมหายใจมันดับไปนะครับ <sighs> ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะทุกคน จะบอกว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน ก็อย่าให้ปิด นะครับก็พี่ๆทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้นะ โอเคทุกคนสำหรับทีมนี้ก็พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศดูที่พาต้าปิ่นเกล้านะครับพาพี่ๆทุกคนมาอัปเดตดูปัจจุบันนี้เป็นยังไงเนาะโอเคไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย